ช่วงนี้มีลูกค้าของเรานะครับถามเข้ามาเกี่ยวกับในเรื่องของตะกร้าใส่ผลไม้นะครับว่าตะกร้าใส่ผลไม้เนี่ยแบบไหนขายได้บ้าง แบบไหนขายไม่ได้บ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็ก กระดาษ ขวดแก้ว พลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าอื่นๆอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยผมต้องบอกก่อนว่าร้านของเรานะครับตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเลยนะครับผมตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของตะกร้าใส่ผลไม้แบบนี้ครับผมตะกร้าใส่ผลไม้แบบนี้นะครับมีรุ่นทั้งที่ขายได้และขายไม่ได้นะครับวิธีการ test ง่ายมากครับผมอยากให้เรานะครับทำการเอามีดนะครับ ทำการเฉาะเอาตัวเศษของเขานะครับผมที่เศษที่เขาแตกหักมาเนาะเฉาะให้เขาแตกหักแล้วนำเศษเนี่ยไปลองลอยน้ำดู พอลอยน้ำเสร็จแล้วเนี่ยประมาณนี้ก็ได้ครับเอาไปลอยน้ำนะครับผมแล้วก็ทำการเอานิ้วนะครับกดลงให้เขาไปอยู่ใต้น้ำนะครับแล้วถ้าเกิดเนื้อพลาสติกตัวนี้เขาลอยขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าเนื้อพลาสติกตัวนี้สามารถขายได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราเฉาะเขาแบบนี้แล้วเอาไปวางแล้วกดลงไปแล้วเขาไม่ลอยขึ้นมานะครับเป็นพลาสติกตัวจมเนี่ยนะฮะจะไม่สามารถขายได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตะกร้าผลไม้อย่าลืม test ทุกครั้งนะครับก่อนนำไปขายนะครับผมสำหรับลูกค้าของเราที่ไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าบริษัทเรานะครับจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้นะครับผมขั้นตอนง่ายมาก ลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle ครับหรือปกติแล้วเนี่ยผมจะทำการแปะลิงก์ Line แอดไว้ให้บนแคปชั่นนะครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับผมสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ